เลขที่ออก เปิดเรตติ้งตอนแรก บุพเพร้อยร้าย เต้ย เชียร์ เอาอยู่มั้ย เป็นอีกหนึ่งละครของช่องสามที่แฟนคลับต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอย สำหรับละครเรื่องบุพเพร้อยร้าย เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งของผู้จัดคนเก่งอย่างบอส หน่อง อรุโณชา หลังจากเปิดกล้องเตรียมละครเปิดกล้องไปหลายเรื่องทั้ง สายลับลิปกลอส พรหมลิขิต สำหรับเรื่องบุพเพร้อยร้าย เป็นการพบกันอีกครั้งของคู่จิ้นสุดฮอตอย่างเต้ย เชียร์ ก่อนหน้านี้ได้สร้างความฟินไปแล้วในละครเรื่อง The Cupid บริษัทรักอุตลุด ตอน ซ่อนรักกามเทพ เมื่อคืนวานที่ผ่านมา 26 พฤษภาคม เป็นวันที่ละครออนแอร์ตอนแรก พร้อมทั้งคว้าเรตติ้งไป 1.9 ซึ่งก็เปิดตัวมาได้สวยเลยทีเดียวค่ะ